สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกันอีกครั้งกับตูนวรัตน์นะครับและนี่คือรายการ happyhome พาไปทาง HTV Channel แห่งนี้นะครับ วันนี้ผมพามาแถวย่านบ้านหม้อนะฮะวัดทิพยวารี หรือว่าวัดมังกรเขียวที่ชาวไทยเชื้อสายจีนนับถือกันนะครับวัดนี้เป็นวัดจีนเก่าแก่ที่มีอายุยาวนานกว่า 200 ปีแล้วนะครับก่อตั้งขึ้นตั้งแต่สมัยสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีหรือว่าพระเจ้าตากสินมหาราชนะฮะมีเรื่องของบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์มีเทพต่างๆเยอะแยะมากมายแล้วก็เรื่องราวของประวัติศาสตร์ชาติจีนเนี่ยแฝงไว้อย่างครบถ้วนที่วัดนี้แต่ผมอธิบายเองเนี่ยอาจจะไม่ละเอียดและไม่น่าเชื่อถือเพียงพอเดี๋ยวไปคุยกับผู้รู้ที่ผมนัดไว้ด้านในกันเลยครับ คุณผู้ชมครับทันทีที่ก้าวเข้ามาในวัดทิพวารีแห่งนี้นะฮะสิ่งที่โดดเด่นมากในชั้นล่างก็คือบ่อน้ำตรงนี้ที่เขาว่ากันว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ว่าแต่ว่ามันมีความสำคัญและที่มาที่ไปอย่างไรกับบ่อน้ำทิพย์ตรงนี้เดี๋ยวไปถามผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้เลยนะครับรอเราอยู่เรียบร้อยแล้วอาจารย์เศรษฐพงศ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ให้อาจารย์เล่าให้เราฟังนิดหนึ่งได้ไหมฮะว่าบ่อน้ำทิพย์ตรงนี้เขามีความสำคัญยังไงครับ
บ่อน้ำทิพย์เนี่ยเป็นบ่อที่มีประวัติความเป็นมาคู่กับวัด
ครับ
มีอายุไม่ต่ำกว่า220 กว่าปี
บ่อนี้นะฮะ
ข้างล่างเนี่ยจะเป็นตาน้ำธรรมชาติ
โอ้ครับ
เป็นน้ำจืดเลยธรรมชาติซึ่งผุดขึ้นมาเอง
อืม
นะฮะพื้นข้างล่างเนี่ยลึกลงไปจะอยู่ที่ประมาณ6 เมตร
โอ้ลึกลงจากนี้
6 เมตร
ตาน้ำจะอยู่6 เมตรใต้นี้นะฮะ
จะเป็นน้ำธรรมชาติแล้วก็มีน้ำอยู่ตลอด
โอ
นะฮะ
้
ภาษาจีนเนี่ยเราเรียกบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเราเรียกว่ากำโหลแจ้ก็คือว่าบ่อน้ำทิพย์
ครับ
นะฮะก็เลยเป็นชื่อวัดว่าวัดกำโหลยีแปลว่าวัดน้ำทิพย์
โอ้ก็เปลี่ยนคำท้ายนิดนึง
ทีนี้ พอต่อมาสมัยรัชกาลที่5เนี่ยท่านก็พระราชทานนาม
ครับ
ให้ใหม่เป็นวัดทิพยวารี ก็คือเอาจากชื่อของบ่อน้ำตัวนี้
อืม อ
นะฮะอันนี้ก็เป็นที่มาเพราะนั้นบ่อเนี่ย
ื ม
ถือว่าเป็นบ่อที่มีความสำคัญต่อ ประวัติความเป็นมาของวัดเป็นสิ่งที่ว่าคนเวลามาบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะฮะนอกจากบูชาด้านบนแล้วเนี่ยก็จะต้องแวะลงมาข้างล่างมาที่บ่อน้ำทิพย์
ทำไมถึงชื่อว่าเป็นวัดมังกรเขียวครับ
คนจีนเนี่ยนะเขาจะถือว่าบ่อน้ำเนี่ยจะมีเทพประจำบ่อน้ำนะหรือว่าทะเลหรือว่าแม่น้ำเนี่ยก็คือเทพมังกร
มังกรจะดูแลเรื่องของน้ำ
เพราะฉะนั้น ถูกครับเพราะฉะนั้นที่นี่เนี่ยก็จะมีเทพประจำบ่อน้ำก็คือเทพเจ้ามังกรเขียว
ครับ ทำไมต้องเป็นมังกรเขียวครับ
สีเขียวก็หมายถึงลาภยศนะลาภยศนะฮะความโชคดี
อ๋อ ครับ
นะโชคลาภก็คือหมายถึงสีเขียวเพราะนั้นอาจจะเป็นมังกรแห่งโชคลาภก็ได้
อ๋องั้นถ้าย้อนกลับไปสัก200
นะ
ปีที่แล้วเนี่ยอาจารย์พอทราบไหมครับว่าจุดเริ่มต้นของวัดนี้สร้างขึ้นมาได้ยังไงครับ
คือมันมีเมืองของคนจีนอยู่ในเวียดนาม
อืม
เป็นชุมชนจีนค้าขาย
ครับ
แล้วพอเกิดสงครามเนี่ยก็หนีมาขอพึ่งพระบรมโพธิสมภารกับสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี
พระเจ้าตากสินครับ
ทีนี้ยุคนั้นเนี่ยพระเจ้าตากสินท่านก็บอกว่าเนื่องจากฝั่งธนบุรีนี่คับแคบ ท่านก็บอกว่าฝั่งนี้น่าจะมีที่กว้างกว่าก็เลยให้อยู่บริเวณด้านนี้
โอ้เหมือนเป็นปริมณฑลว่าง่ายๆในตอนนั้น
บริเวณนี้ เป็นชานเมืองนะฮะเพราะว่าเมืองหลวงอยู่ฝั่งนู้นนะอันนี้ก็คือชานเมืองพออยู่ชานเมืองแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ให้ค้าขายอิสระเสรีเพราะฉะนั้น วัดแห่งนี้เนี่ยก็มีคนจีนดูแลต่อมา
อื
นะฮะพอมายุครัชกาลที่4เนี่ยที่นี่ค่อนข้างจะสร้างมั่นคงเลย
ม ครับ
นะฮะจนถึงรัชกาลที่5เนี่ยก็เป็นวัดอย่างสมบูรณ์แบบเลย
เต็มรูปแบบอย่างที่เห็นตอนนี้นะฮะแล้ว
เป็นรูปแบบ ครับก็เลยเป็นวัดจีนเป็นวัดจีน
ความสำคัญของชาวจีนเนี่ยที่เขาให้ต่อวัดนี้เนี่ยถือว่าเขาให้คุณค่าและความสำคัญขนาดไหนครับ
ก็คุณค่าของวัดที่นี่เนี่ยถือว่าเป็นวัดจีนที่ ในกรุงรัตนโกสินทร์น่าจะเก่าแก่ที่สุด
โอ้
เพราะว่ามีมาตั้งแต่กรุงธนบุรี
เก่ากว่าวัดเล่งเน่ยี่
เก่ากว่าที่นี่เก่าแก่กว่าครับเพราะว่าที่อื่นเนี่ย
วัดมังกรวัดไตรมิตรทั้งหลาย
มีการสร้างมารัชกาลที่
อ๋อครับ
5นะฮะแต่ที่นี่เนี่ยมี พื้นฐานจากสมัยกรุงธนบุรี นะแล้วก็มาถึงรัตนโกสินทร์นะครับเพราะฉะนั้นที่นี่ถือว่าเป็นที่ตั้งวัดไม่ได้ย้ายไปไหนเลยนะฮะเก่าแก่มาก
อืม ครับ อืม ครับ
แล้วก็เป็นวัดจีนแห่งเดียวที่อยู่ในบริเวณปริมณฑลของเกาะรัตนโกสินทร์
อืม
บริเวณเกาะเมืองรัตนโกสินทร์เนี่ยนะฮะเราจะเห็นว่า จะ มีส่วนใหญ่เป็นวัดไทยแต่มีวัดจีนอยู่แค่วัดเดียว
ครับ ก็คือที่นี่เพราะฉะนั้นนี่คือความน่าสนใจแต่เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นนะครับวัดทิพยวารีแห่งนี้จะมีอะไรให้ติดตามอีกบ้างเดี๋ยวมาชมกันต่อช่วงหน้ากับ
ที่นี่แห่งเดียว
happyhome พาไปทาง HTV Channel และอาจารย์เศรษฐพงศ์ก็ยังอยู่กับเราด้วยครับ